ย ลืมให้ดูเห็นไหมล่ะ ลืม โอ้ย เอฟ ซี อุตส่าห์อยากดู ขอโทษ ก็สิว่าสิไปเบิ้งกันละ ห้องนอนชายโสดก็ประมาณนี้แหละ ไม่ได้มีอะไรหรูหรามากมายมีแค่นี้ แต่ก่อนก็อลังการอยู่ทำให้ลูกอยู่แบบห่วยพระวันพระราชวังพูดแล้ว ซูมือเนี่ยก็มีซ้ำนี่แหละอยู่แค่นี้แหละเนี่ยนอนคนเดียวเนี่ย ก็มีแค่นี้แหละนี่ อืมไม่มีใครหลบอยู่ใต้นอน อันนี้ก็มีแต่หมอนลูก นี่ เห็นป่ะนี่ เห็นป่ะนี่ มีแต่ของที่เกี่ยวกับลูกหมดเลย ห้องนอนเป็นแบบลีนๆแอร์หนึ่งตัว เพดานก็เป็นเพดานสีดำ เพดานสีดำพี่น้อง เพดานสีดำ นะครับ เสื้อผ้าก็ให้ อันนี้เสื้อผ้าที่แบบว่าสำคัญสำคัญ อันนั้นนี่เสื้อผ้านักเรียน อันนี้ชุดนักเรียน <laughs> ชุดมหาลัย ชุดมหาลัยพี่น้อง ชุดไปโรงเรียนมหาลัยนักศึกษา นักศึกษา